สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PlayToEarn Thaland นะครับ พบกับผม ChaySenberg วันนี้เรามาอยู่กันในเกม NFT Panda World of Fantasy นะครับ ก็คลิปนี้ผมจะมาคำนวณ รายได้กัน รอกันอยู่ 2-3 วันใช่ไหมครับว่า รายได้มันน่าจะได้สักเท่าไหร่ดีนะครับ ผมเองก็ เก็บข้อมูลอยู่นะครับ แล้วก็ได้ค่าเฉลี่ยของ รายได้ของเกมนี้ออกมาแล้วนะครับ วันนี้ผมจะรีวิว 2 แบบนะครับ2เซตแล้วกันนะ ก็คือเซตแรกเนี่ยก็คือจะเป็น ID ของผมที่มีตัว Uncommon Common นะครับ ทั้งหมดเนี่ย5ตัว แล้วก็ Rare 1ตัว ก็ตีซะว่ามันเป็น Uncommon แล้วกันนะครับ ก็ใกล้เคียงนะครับ ส่วนอีกเซตหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัว Common นะครับ เป็นเซต Common เลยนะครับ ว่าเดี๋ยวดูราคาจะเป็นเท่าไหร่นะครับ เราได้เท่าไหร่ต่อวันนะครับ เป็น ค่าเฉลี่ยซึ่งผมนั่ง คำนวณมาแล้วนะครับ ว่าต่อวันเนี่ยไอตัว Common นี้ได้เท่าไหร่ ทีนี้เราไปดูกันก่อนว่าสมมติตัว Common นะครับ แต่ Common เนี่ยมีจุดสังเกตนิดนึงผม ได้ทำการอัพนะครับอัพเลเวลอัพ rank ของเขาแล้วนะครับ เห็นไหมทุกตัวเนี่ย ผมอัพแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดู Common ก่อนนะ เนี่ย ผมจะอัพเป็น rank นี่นะครับ second อะไรสักอย่างเนี่ย lieutenant สักอย่างหนึ่งเนี่ยครับ ซึ่ง common เนี่ยเราจะใช้ตัว เหรียญในการอัพเนี่ยคือรวมกันนะครับ ไม่ใช่เราบวกไปเท่านี้อีกนะครับ ก็คือสมมุติคุณ อัพ rank แรกนะครับ rank แรกเนี่ยคุณก็ stake เข้าไป 0.97 นะครับ แต่พอคุณจะอัพ rank ที่2เนี่ยคุณไม่ได้เติม 1.58 นะ คุณแค่เติมจาก 0.97 เนี่ยให้เป็น 1.58 แค่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าจะอัพ rank ที่ 2 เราก็เติมแค่ 1.58 ลบ .97 เนี่ยเราเติมไปแค่นี้นะครับ เราเติมไปแค่ 0.61 เราก็สามารถอัพ rank นี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ของผมเป็น rank นี้นะครับ แล้วมาดูรายได้ ของแต่ละตัวกัน เดี๋ยวผมจะกดให้ดู ตอนนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมดูค่าเฉลี่ยมาแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวให้ดูค่าเฉลี่ยของมันก่อน ว่า มันได้อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับโอเค อยู่อันนี้พอดีนะครับ อันนี้เมื่อเวลา เมื่อตอน4 โมงเย็นนะครับ4 โมงเย็น1 2 3 4 5 6 ตัวนะครับ6ตัว กดติดหมดเลยนะครับ ก็ เนี่ยมันจะได้อยู่เนี่ย 0.12 0.03 0.18 12 18 0.06 นะครับเนี่ยแล้วมันเฉลี่ย ต่อครั้งเนี่ยผมเฉลี่ยมาแล้วคือมันจะเป็น3 6 ชั่วโมงนะผมคิด6 ชั่วโมงมันจะมีจุด9บวกจุด8บวกจุด7อันนี้ต่อ2 ชั่วโมงนะครับแล้วเราหาร6ใช่ไหมให้เป็นต่อชั่วโมง มันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ0 จุดไม่ใช่ผิด <coughs> ไม่ใช่เท่านั้นจำได้ มีจุด9บวกจุด7บวกจุด8นะครับเท่ากับ2.4หารด้วย6 0.4 นะครับ เราจะได้ 0.4 เหรียญต่อชั่วโมง1 วันเราจะได้ ประมาณ10 เหรียญ นี่เอาง่ายๆเลยคือได้ประมาณ10 เหรียญนะครับเนี่ยเราสามารถย้อนมาดูได้นะครับว่าเราได้เท่าไหร่นะครับในเว็บบล็อก โอเคทีนี้มาดูของตอนนี้เลยเดี๋ยวผมกดให้ดูสดๆเลยนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ตอนนี้เราจำไว้ก่อนนะครับว่าผมมีอยู่ จดไปเลย 7.8548 นะครับ 7.8548 โอเคแล้วเดี๋ยวผมมากดทีละตัวเลยนะ นี่คือผมกดไป4 ครั้งแล้วนะครับพอขึ้นเล่น แรงถัดไปเนี่ยต้องกดถึง21 ครั้งนะครับไปกดเลย หมุนอีกแล้ว <laughs> ชอบหมุนนะครับโอเคลอง refresh ดูใหม่นะครับ เนี่ย ผมทำการ stake เผื่อไว้แล้วด้วยนะครับเผื่อ rank ถัดไปแล้วด้วยนะครับ 3.58 เนี่ยผมเผื่อ rank ไหนวะ common ไม่ใช่ตัวนั้นผมใส่มั่วนะครับเดี๋ยวดูตัวนี้ 2.55 คือ rank ถัดไปเนี่ย rank ถัดไปผมเผื่อไว้แล้วด้วยนะครั้งต่อไปเนี่ยผมไม่ต้อง stake แล้วนะเดี๋ยว เอาใหม่ กดใหม่ครับ ได้ชัวร์แบบนี้ ลุ้นกันครับ โอ้โหเกลือครับ มาไม่กี่ท่อนเอง .9 จดเลยก็ได้ครับจดเลยก็ได้ ไม่ต้องลบออกเพราะยังไงก็จดอยู่แล้ว .0936 ครับ .0936 โอเค อันถัดไป ครับ เกลือเรียกพี่อยู่เท่าเดิมนะครับ 0936 ไม่คิดจะได้เยอะกว่านี้เลยเหรอครับ เกลือกว่าอีก <laughs> ทำคลิปเกลือมาโชว์นะครับนี่โอเค <laughs> ไม่ได้อะไรเลยนะครับนี่เป็นกรณีศึกษาว่าแต่ละครั้งคุณไม่ได้อะไรก็มีนะครับ โอ้ มันต้องอย่างนั้นสิ .1561 ครับ เหลืออีก2ตัว เต็มโอ้โห เต็มมาก บวก .0624 ค่าเฉลี่ยผมไม่ถึงแล้วเนี่ยรอบนี้ เอาไป ไม้ไผ่หมดป่าหรือไงครับ ผมว่ามันน่าจะหมดป่าไปแล้วนะตอนนี้ ประมาณ 0.5 รอบนี้นี่ได้น้อยนะครับที่ผมคิดนี่ไม่ต่ำกว่า 0.7 นะครับได้น้อย แต่ก็โอเคแหละก็เฉลี่ยอยู่ประมาณนั้นนะครับ ถ้าคิดมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 0.4 เหรียญต่อชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราลงคอมมอนแล้วเราอัพขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยก็อยู่ประมาณ10เหรียญนะผมไปเฉลี่ยย้อนกลับไปแล้วแหละก็คืออยู่ประมาณ10เหรียญต่อวันนะครับ10เหรียญต่อวันทีนี้เราไปคิด เราไม่ใช่เราไปคิดเราไปดู ว่าเราจะได้เป็นรายได้เป็นเงินมาจริงๆเท่าไหร่นะครับถ้า10เหรียญต่อวันนี้นะครับ สมมติเราคิดที่8ก่อนก็ได้นะครับนี่มันมีอยู่8เหรียญ แล้วราคาปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ 1.9 นะครับเนี่ยอยู่ประมาณนี้ครับ ต่อวันประมาณ150 บาทต่อวันนะครับอันนี้คือ ID Common นะครับมี Common 6 ตัวนะเราก็จะได้อยู่ประมาณนี้ สมมุติถ้าเกิดว่า10นะครับก็จะได้ประมาณ190ต่อวันนะแต่ถ้าเกิดราคามันขึ้นไปอยู่ที่ประมาณนี้ 2.1 เนี่ยครับ 2.1 เนี่ย เราก็จะได้อยู่ประมาณ200 บาทต่อวันนะครับอันนี้คือคิดง่ายๆเลยนะครับก็ลอง พิจารณาดูแล้วกันนะครับว่า เข้ามาแล้วมันจะคุ้มไหมนะครับก็ถ้ามีสัก10 ID ก็วันละ 2,000 ก็ได้อยู่นะครับ10 ID เนี่ย200 แว็กนะครับ200 แว็กแว็กละ10 บาทก็ วันละ 2,000 นะครับก็ยังได้อยู่นะหรือใครคิดว่าเฮ้ยเราต้องการแค่วันละ500นะครับก็ลองคำนวณดูนะครับ ว่าเราจะ บริหารต้นทุนของเราเท่าไหร่นะครับ อ่ะทีนี้พาไปดู อีก Account หนึ่งที่เป็นนี่ ส่วนใหญ่ผมกด rare นี่กดกับมือนี่ได้เกลือมากเลยนะครับ <laughs> เอามาลุ้นกันนะครับ รอบนี้ว่าผมจะได้อะไรผมไม่เรียงแล้วผมเอาตัวนี้ก่อนนะครับ โอเคมาดูกันนะครับ อันนี้เป็น Uncommon นะครับ ตอนนี้ราคาค่อนข้างขึ้นไปสูงแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ ไป ลุ้นครับ โอ้ยเต็มครับเต็มเต็มนี่อย่างนี้มันต้องอย่างนี้ครับ โหนี่เกือบครั้งเดียวเกือบเท่าเมื่อกี้เลยนะ เกือบเท่าทั้งหมดของอีกไอดีนึงเลยนะ 4451 4451โอเค ตัวต่อไปปุ๊บ ล้นล้น ก็ยังชื่นใจนะครับ .3815ครับโอเค ตัวนี้ ไป โอเคโอเค .4451อ๋อ เดี๋ยวเราลุ้นตัวแรไว้หลังสุดนะครับ ส่วนใหญ่จะได้เกลือ <laughs> ได้ใยแมงมุม <laughs> มาโอ้โห <laughs> มันจะได้น้อยขนาดนั้นบวก.1272โอเค เผื่อใครเปลี่ยนใจมาเป็น Uncommon นะครับอ๋อนิดนึง Uncommon ผมก็อัพเป็น rank ที่2แล้วเหมือนกันนะ rank ที่3แหละ ตัว second นะครับ .3815มาลุ้นกับตัวสุดท้ายของผมนะครับมันเคยได้2ด้วยนะตัวนี้1 ถึง 2เลยนะครับตัวแรเนี้ยนะครับ มาลุ้นกันไป จะได้น้อยขนาดนั้นทำไมไม่ได้แบบเต็มๆนะโอเคก็ยังเยอะกว่าตัวอื่นนะครับแรเนี่ย .6867เนี่ยคือเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 1.5 นะถ้าเป็น ID นี้นะครับ ID ที่มี Common อยู่เนี่ยครับUncommon เนี่ยนะครับ 1.5 ผมจะคิดที่ 1.5 นะครับ ไม่ใช่สินี่มัน2ใช่ไหม1ผมคิดที่1พอ1ก็คือ 24 แบมต่อชั่วต่อวันนะครับ 24 แบมต่อวันเนี่ยก็ไปลองดูครับสมมุติ 27 เอา27 ไปเลยเนี่ยก็จะได้อยู่วันละ 500 นะครับ นี่คือ 6 ตัวมี rare 1ตัวแล้วก็ uncommon นะครับ20อ่ะ20 เหรียญต่อวันเนี่ยก็จะอยู่ประมาณวันละ 380 นะครับ อันนี้คือรายได้ณปัจจุบันณราคาตอนนี้เลย ถ้าผมอยากจะขายเนี่ยกดขายปุ๊บเนี่ยผมก็จะได้เลย 520 บาทนะครับณตอนนี้ แต่ว่าเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนเพราะว่าผมกำลังปั้น rank อยู่นะ ผมไม่ได้ลงทุนเพิ่มนะครับ ผมใช้วิธีการเก็บเหรียญแบมมา แล้วก็ พอมันครบ 21 ครั้งเนี่ย เดี๋ยวรอบถัดไปผมก็จะอัพ rank ให้มันขึ้นมานะครับ ก็ตั้งเป้าไว้ว่า สัก ถ้าตัวละ 20 ก็หนักอยู่เนาะตัว Uncommon เนี่ยเหมือนมาที่ Major ตรงเนี้ย ก็ตก 13 เหรียญคูณ 5 คูณ 5 แล้วก็บวกด้วย 36 ที่เป็น rare ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราปั้นก่อนนะครับ ถ้าเป็นไปได้คือ อาจจะไปถึง Legend เลยก็ได้นะครับ เนี่ยคือไม่ได้ถอนกันทีเดียว <laughs> ปั้นอย่างเดียวนะครับ จนกว่ามันจะได้เยอะๆดูว่ามันเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะถ้าเราไปดูใน rank reward นะครับ มันจะเพิ่ม นะ มันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้กับเรานะครับ เหมือน Major ก็เพิ่ม 13 นะครับ นี่อยากให้เพิ่มสัก100%อย่างเงี้ยก็มาที่ตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ย Lieutenant General เนี่ย เนาะ ก็ลองดูนะครับ แต่ถ้าเกิดใครแบบว่า เอ้ย มันก็สุ่มยังไง ถ้าคิดอีกแบบหนึ่งนะ ยังไงมันก็สุ่ม มันคงไม่ได้ตามนี้หรอก ก็เนี่ยรายวันนะครับ มาอัพ rank ให้มาที่เป็น rank เนี้ย rank ลำดับที่ 3 ตรงนี้ครับ เนี่ยเหมือนเมื่อกี้ ที่ผมกดนะ มันก็จะได้ประมาณนั้นแหละ วันละเหรียญ วันชั่วโมงละเหรียญ วันละ 20 กว่าเหรียญนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นuncommon นะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะ เดี๋ยวมาต่อนี่เลยก็ได้ว่า ราคาตอนนี้มันอยู่เท่าไหร่ ถ้าลงทุน 6 ตัวเนี่ยมันจะสักเท่าไหร่ดีนะครับ เดี๋ยวไปดู NFT PANDA นะครับ Hero Promo น่าจะไปไกลแล้วมั้ง promo ผมมี ID ดึงด้วยนะ โอ้โหไปไกลแล้วครับ150แล้วนะครับ ค่อนข้างจะแพง ก็แต่เห็นว่ามันจะดีกว่าหน่อยนึงนะ ผมไม่ได้เตรียมไว้ให้ดูนะ promo ผมมีอยู่ account หนึ่ง อ่ะมาดูที่ฮีโร่ปกติแล้วกันนะครับ ก็อยู่ประมาณ 90 นะ 90 90 แว็กตัวละ 900นะครับตอนนี้ 90 คูณ 6เราก็ลงทุนอยู่ประมาณ 5,400 บาทนะครับ 5,400 บาทรวมกับ stake CPU 120 น่าจะอยู่นะครับ 6,600 บาทนะ น่าจะประมาณนั้น เดี๋ยวผมดูของผมก่อนนะ ว่าผม stake ไปเท่าไหร่ นี่ผมยังไม่ได้ เงินจากเกมนี้สักบาทเลยนะผมยังไม่ถอนเลย 150 นะครับแต่ตอนนี้ CPU มันเย็นนะครับวันนี้คือน่าจะ แว็กเขาเน่าอะไรสักอย่างหนึ่งแหละมันทำให้ CPU มันเย็นนะครับไม่ค่อยขึ้นปกติน่าจะอยู่ประมาณ 60 70 80 นะครับถ้าลง 150 ผมแนะนำขั้นต่ำก็คือ 120 นะครับให้เราสเต็กไป 120 นะครับ ก็ต้นทุนที่ใช้ก็อยู่ประมาณเนี้ยครับอันนี้คือต่ำๆเลยนะใช้ common นะครับแล้วก็มีรายได้อยู่วัน ประมาณเท่าไหร่เมื่อกี้ผมคำนวณให้ 200 ประมาณ200นะครับถ้าเกิดว่าราคา2แว็กนะเนี่ยก็อยู่ประมาณ200 บาทต่อวันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าถ้ายังไม่รีบเอาออกก็ไป up rank ให้มันเพิ่มขึ้นหน่อยหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็จะได้ reward ที่เพิ่มขึ้นมานะ ก็โอเคนะครับสำหรับการคำนวณรายได้นะครับสำหรับใครที่ คิด จะมาแวะเวียนเกมนี้นะครับ NFT Panda นะก็ เช่นเดิมนะครับทิ้งท้ายไม่ได้ชวนมาลงทุนนะครับแค่อธิบายใครอยากรู้นะครับก็อธิบายให้เข้าใจให้ฟังเท่านั้นเองนะครับก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับทุกอย่างพิจารณากันดีๆนะครับว่า มันเหมาะสมกับตัวคุณหรือเปล่านะครับต้องมีความแบบป้องกันความเสี่ยงของคุณไหมมีสำรองเงินสำรองไหมนะครับไม่ได้ชักชวนให้มาลงทุนในเกมNFT พวกนี้นะครับแต่สุดท้ายนะครับถ้าใครอยากจะลงทุนก็ ฝาก อีกแล้วครับฝากทุกคลิปนะครับก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้ว ก็ ถ้าอยาก นะครับอยากสนับสนุนช่องของผมก็นี่ครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับก็สมัครผ่านลิงก์ของผมก็ได้นะครับก็ คุณไม่ได้เสียอะไรนะครับแต่ผมได้มานิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ประมาณนี้ครับ 0.005 0.00 สมัครแล้วไม่เล่นก็มีอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหลังจากนี้ผมจะจัดกิจกรรมนะครับผมจะแจก แพนด้านะตั้งไว้ว่าแจก2ตัวก่อนแพนด้า common 2ตัวก็อยู่ประมาณตัวละ900นะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มแจกให้กับ เนี่ยคนที่สนับสนุนผมมาเนี่ยที่อยู่ในลำดับเนี่ยครับ ทุกคนเลยนะครับมีสิทธิ์ที่จะ ได้รับจับรางวัลนะครับส่วนท่านไหนที่ ยังไม่เล่นนะครับก็เดี๋ยวผมคิดกิจกรรมก่อนนะครับอาจจะแชร์กดไลค์กดแชร์ช่องของผมนะครับแล้วก็มีสิทธิ์เข้ามาอยู่ในรายชื่อที่ผมจะสุ่มเลือกนะครับเดี๋ยวผมแจ้งในคลิปถัดไปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับโอเคสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ